อ่ะมาดูกันครับหลุดอีกแล้วครับ วันนี้เกิดอะไรขึ้น หลุดมา2รอบละเซิร์ฟเวอร์ไม่ดีเล่นเล่นอยู่หลุดออกจากเกมไปเลย ถ้าหลุดออกจากเกมก็คือจบเลยระหว่างหลุดครึ่งแรกเราโดนนำอยู่1เสมอกันอยู่ 1-1 ตอนนี้นี่เราโดนนำไปแล้ว 4-1 ครับผมดูสกอร์อยู่ที่มุมขวาล่างเห็นไหม ระหว่างแล้วก็ เข้าจอยทีมไม่ได้นะครับตอนนี้ น่าจะจบเกมแล้วคุณไอซ์ดิงเขาตีละ หลุด หลายรอบเลยวันนี้หลุด2รอบนะ เซ็งเลย ทำอะไรไม่ได้เข้าทีมก็ไม่ได้ มาครับได้อีกสักหนึ่งนัด ตอนนี้จุดเราหายไปอีกหนึ่งจุดแล้วนะ เราต้องออกไปก่อนว่าโดน แต่ต้องรีห้องก่อนครับผม หายไปหนึ่งจุดแล้วครับ ทำเป็นเล่นไป จะล่วงไปดี5เอา โอ้ โอเคกลับมาได้ละ น้องไอซ์ เอา C มาครับ C เล่นเล่นอยู่หลุด ไอ้โดนก็หลุดอ่ะ มาได้อีกเกมหนึ่งครับผม โอ้เสียดาย ตอนนี้นี่สถานการณ์ชักไม่ค่อยดีละ แปลกมาก นี้ มา มัน ถึงคราวคับขันแล้วครับอ้อมดิวิชั่น4มันต้องการ9แต้มไปโปรโมชั่นแมตช์ มาครับอีกหนึ่งเกม ขอเก็บชัยชนะซะหน่อย ขอสัก3แต้มตุนไว้ก่อน เนี่ยพอมันอัปเดตเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาทุกครั้งเลยว่ะทุกครั้งที่มันมีการอัปเดตอ่ะ เราจะต้องมีประเด็นมีปัญหาติดนิดๆหน่อยๆทุกครั้งเลย รอบนี้ก็หลุด ไม่เคยหลุดเลยนะเนี่ยหลุด2ครั้งติดเลย ไม่น่าเชื่อ มาดูครับผมเกมสุดท้าย จะได้แต้มไหม เบอร์โทส play defense อ่ะเบอร์โทส defense first not go forward when we lead 2 or 3 goal after that you can go forward okay ต้องนำก่อนสัก 2-3 ลูกค่อยขึ้นมาถ้ายังไม่นำยังไม่ต้องขึ้น ยืน defense ไว้ก่อน หรือเราจะเอา ไอ้นี่2ตัว ก็มีค่าเท่ากันว่ะ อ่ะคนดูไลฟ์กลับมาแล้วครับ ขออภัยเมื่อกี้ มันหลุดจาก EA นะหลุดแล้วมันหลุดออกนอกเกมเลย อันนี้ลอง restart เครื่องใหม่แล้วก็เข้ามาอีกทีหนึ่ง ครับ P5 มีปัญหาอย่างนี้นะเวลาไลฟ์เกมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกมมันหลุดอะ หลุดออกจากเกมเนี่ยมันก็จะเด้งออกเลยในไลฟ์ก็จะเด้งเลยตอนนี้ก็เลยต้องเป็น อะไรนะ5เป็น EP ที่ 57.3 เอาครับติดแล้วครับ เกมสุดท้ายคืนนี้ หวังว่าจะไม่หลุดอีกนะครับ ต้องขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมก็ยังตามมา ในไลฟ์ที่3ก็ยังตามมาดูนะครับ นี่ทีมอะไรวะเนี่ยอ่านชื่อไม่ทันรีบกดไปหน่อย ไม่เป็นไร อันนี้สถานการณ์เริ่มคับขันแล้ว เราล่วงมาดิวิชั่น4อีกแล้วครับ
Every reason to believe this will be a clash to tantalise and entertain.
แถมเราก็ แพ้ไปอีก 1 นัด ศาสตร์ มันมาอยู่
Two teams who know precisely who they are,
5 คนนี่ใช่ ไหม 5 หรือ
and the fans are very likely in for a treat today.
6 คน เรามี 8ใช่ไหม มันมา5คนนี่เราเจอทีม5คนตลอดเลยนะ
Next on EA TV.
มาเกมนี้เอาครับผมเอากัน หน่อยเอากันหน่อย
Good evening and welcome ahead of what should be a pulsating night of football. I'm Derek Ray, and sharing commentary duties with me today is Sue Smith.
ยากว่ะ
And delighted to be bringing you clubs match action.
ยังไม่ถึงวิ่งเลย น้องไอ้น้องไอ้
How do you see it panning out?
It's a real pleasure to be here.
เอาอีกแล้วเมื่อกี้โดนไปแล้วไง
It's been buzzing ahead of kick-off.
อ๋อเมื่อกี้ ไม่อยู่
Let's hope the football lives up to the atmosphere.
เดี๋ยวรอพี่แป๊บมาละ มา
Good ball over the top.
ที เดียว
Not a bad ball.
อู้ข้ามหัว ว่า
And the ball with Bell.
เอาไงเอาไง
Promising ball.
โอ้ย
Over the touchline for a throw-in.
จุ่ม L1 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 ไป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 ฝั่งนู้นเลยเบล ไอเดี๋ยวมองให้ได้นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมอง เอา เรียบร้อยเดี๋ยวยิงโอ้ย
Chance here. And there is an early test for the goalkeeper.
ได้ได้
Wow.
เอาไอ
Well, it was a quality shot, wasn't it?
ไปบัง ประตูสองคนอะ
Struck it so cleanly, didn't he?
ไปบังประตูไว้ เดี๋ยวคนเดียวแล้ว
And he's fired over the corner.
เรียบร้อยโอ
Oh, off the bar.
้ยเอ้ยแม่งเราเอาสูตร
That's unlucky.
อาร์เซนอลมาใช้เว้ย
His movement in the box is great. I just wonder, has he mistime his jump slightly and that connection just isn't quite there?
เกือบได้ผล ใช่ไง
Good looking cross.
เรียบโอ้ยโอ้โดนชน
And met it well enough, but not the required direction.
ใกล้เคียงใกล้เคียงละ ดีครับดี ประตูมันทำอะไรวะ มันเป็นบั๊กตัวไอ้ที่ มันบอกมันแก้แล้วไม่ใช่เหรอใน
Hwang. Well, that's how to put in a clean tackle.
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร บอกแล้วมันไม่ฟัง
Oh, that's a really good run. How did they let that attack come to an end?
Yeah, I'd like to have seen a bit more quality in the final third there.
ไปละไปละโอเคโอเค ได้อยู่ ยิงแล้วเบลยิง
Must be!
เรียบร้อยโอ้ โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห
And off the crossbar! Really unfortunate.
วันนี้อะไรกันวะเนี่ยเสา อาคารอย่างเยอะไอ้อะไรกันวะเนี่ย
Brilliant effort that. Nice technique. It deserved the goal.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไงบังหน่อย ไอ้เดียวไอ้โดนตรงว่าเฮ้ยเฮ้ย
And the keeper did well to get there first.
เห็นพี่เปล่า ว่างๆเลย ระวังระวังโอ้ย เฮ้ยได้ปะวะ โอ้ไอ้สวยว่ะ เดี๋ยว วิ่งออกข้างเปล่า
And it's with Long.
ไป
And slipped through beautifully.
ยิงแล้ว โอ้โห
And beyond the last defender, offside.
เอาแม่งเปลี่ยนตัวอีกเวน มันมาเติมอีกแล้ว OG Brother FC ไอเนี่ยในกูหลุดอีกแน่เลยว่ะครึ่งหลัง เป็นอย่างเงี้ยทีมนั้นน่ะก็อย่างเงี้ยพอมันมีคนมาเปลี่ยนตัว พักครึ่งก็หลุด สงสัยอ่ะ น่าจะมีปัญหา แล้วพอมันเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนไม่ได้นะ เปลี่ยนได้นี่หว่าเปลี่ยนได้เสร็จปุ๊บพอครึ่งหลังก็หลุด ลองดูว่ามันจะหลุดอีกหรือเปล่า
Substitution time it is here.
ดิดเด้งเด้งแล้วมันก็บอกแล้วมันบอกให้เรา report ด้วย นี่ก็ report ไปแล้ว2 ที เอามาครับ ทำแล้วมันวะ
From one side of the pitch to the other. Bit sloppy there.
สวยครับ โอ้เดี๋ยวดีเว้ย
Could be troublesome.
เอาไปเอาไป
Bergvold. Penedo.
เฮ้ยโอ้โหน้องไอ
Intercepted effortlessly.
แก้ตัวได้ ดีครับดีเดี๋ยววิ่งออกข้างไป สวย ไอ้เข้าไปใกล้หน่อย
Dale.
โอ้
Untidy on the ball. And Cristiano has it now. Oh, this is looking promising. But stout defending when it mattered. And it's with Long.
นี่เลย
It is to be a throw-in.
โอ้
Can he play it in? And fantastic hands to deny that effort.
เออ We have only one CDM เบอร์ โทษ
Yeah, that's what you want from your keeper. Sharp reflexes and quick thinking. He's done so well there.
Should be deep defense.
Room to roam. Crossed into the penalty area.
แม่ง ฝังเดียวมิดเลย
Well, not cleared away completely. And the move breaks down. Well, gritty rather than pretty right now.
Yeah, it's all a bit rushed in the middle, isn't it?
เดี๋ยวรอแป๊บมาละหลุดละมา เดี๋ยววิ่งอีกเสาสอง
Might lead to a chance.
ไปแล้ว โอ้โห ปล่อยมาแล้ว ฝัง
Working so hard to win back possession. Being pressed here.
เอ้ยต้องไอ้ต้องดันขึ้นมาหน่อยไอ้เอ้ย
Cristiano. Can they take the lead? Is this the moment?
โอ้ย
Well, goal kick, just as it was looking promising.
ยืนลึกเกิน ดันขึ้นมาดันหลายขึ้นมาดันหลายขึ้นมาดันหลายขึ้นมา
Trying to really get at the opposition here.
เออไว้ไม่ได้เลยเว้ย เอา เว้ย
Rewarded for that brilliant high press.
เออ
Well, it's a good-looking position. Is there a goal in the future? Can they forge ahead?
เออ เรามี ประตูคนแล้วไม่ต้องห่วง
Well, that is top-class goalkeeping for you.
Yeah, he barely had a moment to move, and those reflexes were absolutely top class.
And there's the clearance, and that'll be a corner.
มันหลอก มันหลอก ระวังระวังเบลขึ้นไปเลยเบล
Can he deliver it with accuracy? Good job defensively.
เดินไปเลย
Good wing play.
ไอ้ออฟตรงกลางออฟออฟออฟชะลอหน่อยออฟชะลอหน่อย
Real chance.
โอ้
Well, the keeper had a lot of ground to cover.
ย
Splendid save. With the game level, let's see what they can do with this corner.
ไปบังโกหน่อย ไปบังโกหน่อยบังโกหน่อย ได้ละเดี๋ยว
And there's the delivery.
เรียบร้อยโอ้
Oh, the goalkeeper did well to hang on to that one.
ย เฮ้ยตัวไกล ตัวไกลแม่ง
Nice ball to switch the point of attack.
วิ่ง
Promising attack. Now let's see about the cross.
เดี๋ยวไม่ไรไม่ไรไอ้โดนกลับไปโดนกลับไปประตูไปหน้าประตู
And a good tackle.
เห็นเชี่ย สวยไอ้ ฉีก
And the ball with Bell.
ได้ละไอ้ โอ้ ยได้บอกว่าอีกก้าวหนึ่ง
Decent looking pass. Opportunity. A goal!
เรียบร้อย
On the back of sustained pressure.
โอ้ ย ดุนที่เพลง
Now they deservedly hold the advantage.
ไอ้มาเปลี่ยนทรงผมลิซ่าดีกว่า
Well, this is all about how quickly they go from back to front.
วะ
The pace on the counter's frightening, and then he hits it with such power.
รู้สึกไอ้ผมลิซ่า นี่จะยินดีกับ เขา ยินดีสุด
Just impossible for the keeper. What a quality strike.
โทษดิฟ defense เอานี่โทษ
Well, there's a living, breathing example of positional sense.
ไปไปเดี๋ยวรู้ แล้วเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวรู้แล้ว
Long. Wasn't going to let that one get through.
โอ้โห ไอ้เอง
Well, after pressing like that, maybe the short route to goal.
เฮ้ย
Wonderfully weighted pass.
สวยครับน้อยมา เอาข้างเอาข้าง เร็ว
And the ball with Bell.
เอ้ยเดี๋ยวเอ้า
Over the touchline for a throw-in.
โดนเราออกว่ะ หมดแรงไม่ต้องพักก่อนวะ ก็มันไม่ให้กูพักเลย เอ้าพี่โดนนอก สนามทำไมวะเนี่ย
Well, there it is, half-time, and that closes the book on the first half here at the Estadio.
ไอ้ โดนต้องส่งเสียงเตือนน้องไอซ์ด้วยไอซ์ เหมือนว่าจะกดไอ้นี่ไม่ได้จะ กดแพด เพื่อให้เลื่อนมาดูตำแหน่งตัวเองไม่ได้เห็นบอกว่ากดแล้วเหมือนมันค้างแล้วตัวมันไม่ขยับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ พอเขากดแพดเพื่อจะดูว่าเลื่อนมาดูตำแหน่งให้เราอยู่ center แล้วมันค้างเขาพิมพ์บอก ในช่อง YouTube อยู่ เขาก็เลยไม่ได้กดพอไม่กดก็เลยหาตัวเองไม่เจอ เออเออเออน้องไอ้ดูใน minimap อะ minimap อะที่มันอยู่ตรงกลางที่เป็น minimap อะเอออันนั้นอะดูได้ ก็ ดูได้เหมือนกันว่าเราจะอยู่ตรง
And away they go again. The second half is up and running.
ไหน เริ่มเลยแล้วเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม เริ่มเห็นแล้วใช่ไหม ก็ใช่ไงพี่รู้มันแปลกๆเว้ย ดีครับเบิ ร์ต
Well, that takes the wind out of their sails. Great defending. Oh, you'll have a go.
ไม่มีปัญหาพี่เบลอะพี่เบลอะ
Well, good hands there from the keeper.
โอ้โห นิดเดียวว่ะ
Throw-ins given.
That's a good-looking ball. Cross fired over.
เฮ้ย
And he's gone and scored to level it again.
โอ้โห จุ๋มตัวเล็กว่ะ โดนแม่งโหม่งเลยเฮียโรนัลโด สาด โรนัลโดทรงผมมันแปลกๆเว้ย มา
So back underway. They've levelled it at 1-1 here. Played into the box.
เรียบร้อยไอ้โอ้โห
And a very fine save, reading the danger in the air.
มาไปบัง ประตูหน่อย
Wow, how did he save that?
ไอ้สองคนอ่ะ
It was so close to him.
เป็นประตูไว้
That's world-class goalkeeping.
เดียวคนเดียวแล้ว
Let's see about the delivery.
เรียบร้อยโอ้
Oh, got everything behind it.
โหเอา ได้อีกทีได้อีกทีอีกทีอีกที อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันหลุดสองคนเลยบังไว้ แล้วเดี๋ยวโอ้ยลึกไปว่าโอ้โหโทษทีเว้ยเอาได้เว้ยเบลยิง
And the keeper making sure that there were no scraps to feed on for the attackers.
โอ้โหยังไงเอ้ย
What to like about that pass? Cross could be useful.
โอ้ยไอ้ดอน เฮียโอ้ยเฮียโอ้โหที่เซฟได้ไงวะ
Oh, touched on for the woodwork.
ชี้ไป สถานการณ์แม่ง
Trying to pick out a teammate.
ระวังระวังอย่าสไลด์ ประทดเฮีย
High quality defending.
ไอ้ได้ไอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่
Last touch gives them a throw-in.
โอ้ยออกว่ะ ครับไป
Decisive in the tackle and a throw-in here.
เฮียไม่ล้ำ
And will the cross work out for them?
โอ้ยจะไปงง
Wasn't the easiest header to control, but still he'll be a bit disappointed.
มันก็งงเหมือนกัน เว้ย ไอมาไอมา โอ้ไม่ได้วะ โทษดี
Intercepting it intelligently.
เอา ไปเข้าไป เดี๋ยวเนี่ย ตามมา
Might lead to a chance.
นี่ไงเดียว เรียบร้อยโอ้ยแค่
And well aware of the aerial threat.
มันรับได้อีก โอ้
That's a great save.
ย
Yeah, what a save. That was on top of him in the blink of an eye.
ไป ไปไป
Did well to stop that, didn't he?
ไปแล้วเดียวได้แล้ว
Who can they pick out?
เรียบร้อยโอ้จานโอ้โหชนกระเด็นเลยเฮีย
Well, they weren't able to capitalise.
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
30 minutes to go then.
โอเค มีอะไรออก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 ปล่อยออกปล่อยออก เอ้ารับก็ได้เอา
And that's not going to worry the keeper.
มา สายมา
Oh, it's unlucky that. Right idea, though.
ไอ้มา เบลวิ่งไปแล้ว
Long. Bell.
อุ้ย
Not advantage with them. Referee says play on.
ไปแล้วเดียว
Gets his glove on it.
โอ้ย เบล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 
And suddenly on the front foot.
สวย อ่ะเข้าไป โอ้ ขอโทษดี ได้อยู่เบลมา ยิงยิงยิงเอ้ยยิงเอาข้างก่อนเอาข้างก่อนใจเย็น
And a decent delivery. Well, not the best clearance.
ไปเบลเอาไปเอาไป
Making sure nothing untoward happened.
เอาดิ โอ้โหนิดเดียวว่ะ
Good tackle, take it away.
โอ้ยอุตส่าห์เสียบได้ละ เฮ้ย
Moving it forward. Electing to cross into the centre.
โอเค
Well, the keeper didn't have too much time.
แต่ ยังช้าๆหน่อยรอคนก่อน โอ้ย โดนจะรีบไปไหนวะ
Putting all their energies into winning back possession.
โอ้จาน
Not a great challenge.
โอ้ มันจะสวนอะไรเนี่ย ไปข้างหน้าเรียกเลย
20 minutes to go. Zan.
ล้ำเลยครับจาน
And an astute piece of defending.
ระวังระวัง
Oh no, that's a good ball.
สวย ไอ้วิ่งเลี้ยงลายหน่อยไอ้ สวย อัพต้องยิงแล้วอัพ
Unable to get himself back onside here.
โอ้โห ล้ำหน้านิด เดียว
Doesn't give him time to get back on side before playing the ball through.
เฮ้ย ไอ้ โดนโอ้โห
Can they do it?
ออกมามืดอีกแล้วมึงโอ้
Oh my goodness!
โห
He's caught that so well! A goal of the highest class! Fantastic technique!
แม่ง กำลังจะว่าอยู่เลยเย้
So underway again, and the question is, can they now put this to bed?
แม่งโดนจน ได้
Teammates in the middle. Pretty comfortable piece of defending.
แม่งจะได้เสียไว้หาย ขอโทษนะ
Oh, I read it really well.
เบล รีบเรียกไปหน่อยว่า
Yeah, spotted what was happening there, didn't he?
He has teammates around him. Released it nicely. Well, the keeper had to intervene. Under a bit of pressure there.
ไอ้มองมา
Well, just listen to the fans. They're in great voice. That's going to motivate them for one last push.
ไอ้เจ้าหลุดอีกแล้ว
Hang on, Sue. Opportunity. Oh, masterful defending to prevent what looked like a certain goal.
ไว้โอ้โห ไป ปะ
It is to be a throw-in.
Crossing opportunity.
โอ้โห
Just cutting off the supply. The referee has a decision to make.
โอ้ย ออฟเสีย ฟาวล์เยอะ ไปเหลืองมาวะ ไม่รอด
Good-looking pass.
โอ้เฮ้ยหลุดอีกแล้ววะ
And a really effective parry by the goalkeeper.
โอ้ยโดนแม่งเซฟได้ไงวะเนี่ย ไม่ออกไม่ออก
Well, this game will shortly be history, and the home side appear to be on the wrong end of the scoreline.
เย็นใจเย็น
Give us your take.
Well, it's not over yet. I just wonder if they can be better with the finishing. They'll need to get that composure in the final third as well, but they have got to be careful that they don't concede again.
ไปมุม ตรงเลยไป นู่นเลย แม่ง
And the pass deftly cut out. And the ball with Bell. Well, do they have a goal in their future? They're giving it a go.
โอ้โหติดเอก
Time is not on their side. This corner could help their prospects as they look for an equaliser.
เอาเว้ย มัน ต้องมาแล้วว่ะ เดี๋ยวไปแล้ว
Who can they pick out?
โอ้
Well, that's a sad end to the attack. Over the touchline for a throw-in.
โอ้โหจาน
Referee spotting the transgression.
อ่ะเยี่ยไม่ฟาวด้วยเวน
And crossed in the direction of the back post.
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้
Oh, a twitchy clearance.
ยอะไรกันวะเนี่ย
Well, they survived the attack.
เอ้าเตะมาเนี่ย โอ้
And there goes the final whistle, much to the disappointment of their supporters.
เรียบร้อย 2 จุดไปแล้วครับ โอ้ โห
Well, they were just a bit off it today, weren't they?
ทำเป็นเล่นไปจะหล่นไป D5 เอา
Sometimes that happens. They need to reflect and learn from it and then look.
ไม่น่าเชื่อ อันนี้ก็ความผิดพลาด คนละเล็กคนละน้อยเกิดขึ้น ไม่ smooth เลย ก็เป็นผลทำให้เราต้องโดนไป2จุดครับ เบอร์โทสพลาดมั่งมีไอประตูพลาดมั่ง กองหลังพลาดมั่งเสียบอลกลางสนามบ้างเป็นเรื่องธรรมดาครับผม โอกาสเกิดขึ้นได้มันเป็นวันที่ ความผิดพลาดมันมาพร้อมๆกัน ก็ทำให้เรา ต้องมาต่อสู้ดิ้นรน ยังไม่ได้แต้มเลยสักแต้มเดียวครับ D4 อ่ะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับ วันนี้ก็ ต้องบอกว่า สถานการณ์ไม่ดี 4 นัดแพ้รวด 4 นัดเลย จาก D3 ล่วงมา D4 และยังต้อง ลุ้นกันอีกนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันใหม่ ขอบคุณครับ